สวัสดีครับ พบกับพวกผม TPG Casting นะฮะ วันนี้ผมอยู่ในเกม dayz ครับ ผมอยู่ในล็อกเกอร์ส่วนตัวครับ หรือว่าตู้เซฟนี่ฮะ ผมวางไว้อยู่ในที่ใดที่หนึ่งครับ ไม่บอกครับ อยู่ในยูเซิร์ฟเวอร์ยูโรครับเอ้ยยุโรป ไอ้ผมคุยเพื่อนผมติดเชื้อเลือดเป็นพิษ คราวที่แล้วมันยิงผมครับ
สวย
วันนี้ผมจะยิงมันเองฮะ
สวยครับ
สวย
ผัดกันสวย
สวยครับ ผมก็โดนตบ ผมไม่เป็นไรฮะ ผมอึด ผมอึด อ่า ผมเอาลูกซองให้เกียรติมันหน่อย ครั้งนี้แล้วมันเอาปืนพกยิงผม ผมแค้นมากเลย อ่ะ
ได้ข่าวว่าคุณสั่งให้ผมยิงไม่ใช่ครับ
เนี่ย เนี่ยฮะ นี่เกิดการประหารกันกลางเลสลองนะฮะ ดูเอาเองครับเมืองไหนเมืองไหน ฮะ นี่คือ
เห็นไม้สีแดงนะครับ
ผู้ต้องหาเราครับที่ติดเชื้อฮะ
ไปหันหน้าหันหลังไปเนี่ย
นี่ฮะ ตู้เซฟ รหัสผมไม่บอกครับ บอกก็รู้ดิ เออ ไงครับ คุณ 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 คุณจะหันหน้า อ๋อ หันหน้ามาทางผมนี่ครับ คุณจุดยืนชี้กำแพงเลย หันหน้ามาทางผม ผมจะเป็นคนประหารให้ ยืนเนี่ยครับ ยืน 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 ยืน
ชีวิตคนเรานะ
นะฮะ
ก็ต้องแบบ
มีอะไรจะสั่งเสียไหมครับ มีอะไรจะสั่งเสียไหม
ครับ ฝากฝากหา sniper ให้ผมสักกระบอกเลยครับ
อ่า ผมจะไปนอนครับ พรุ่งนี้ผมไปรับผลสอบ เตรียมโดนด่าได้เลย คุณก็โดน
ครับ ครับประหารก่อนก่อนรับผลสอบนะ
เอ่ พร้อมยังครับ
ตาปิดตารอแล้ว
หลับตานะครับ
ครับ
มอง มองหน้า มองปืนครับ มองปืน มองปืน เอาไม่มองอีก ไม่มองอีก อ่าครับหนึ่ง
มองครับ
สอง สาม
เออ
นี่ฮะ ตายแล้ว ไปไหน ศพไปไหน ศพหายครับ ศพหาย เรื่องนี้ถึงคุณริวครับ ตอนนี้ผมไม่รู้ ผีมาแล้ว ผมไปแล้ว
ผมเป็นเทวดา
ผี ผีมา
ตายแล้ว
ผีมา
ก็พาขึ้นสวรรค์เลย
ผมไปแล้ว ผมไม่อยู่แล้ว สวัสดีครับ อาวุธประชิดไม่มีด้วย ทำไงดี